ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SDU Alumni Career Insight เปิดเส้นทางความสำเร็จศิษย์สวนดุสิตเป็นรายการที่จะนำองค์ความรู้จากศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่สำเร็จการศึกษาออกไปแล้วนั้น มาถ่ายทอดให้กับน้องๆนักศึกษาปัจจุบัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการ เดินทางหาเส้นทางการประกอบอาชีพนะครับในโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับน้องอ้อเพชรดาพวงทอง นักพัฒนาการท่องเที่ยว จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีครับน้องอ้อครับ หน้าที่หลักของนักพัฒนาการท่องเที่ยวเลยเนี่ย คืออะไรครับ
การส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวของจังหวัดค่ะเป็นหลักเลย รวมถึงการส่งเสริมด้านวัฒนธรรมประเพณีค่ะหรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงโบราณสถานโบราณวัตถุค่ะซึ่งตรงนี้เป็นภาพรวมของตำแหน่งนักพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ
แล้วทักษะสำคัญที่นักพัฒนาการท่องเที่ยวที่ต้องใช้เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
การเรียนรู้รอบด้านเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ตำแหน่งนักพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะแต่หลังจากที่น้องๆจบไปทุกสายอาชีพน้องๆต้องมีทักษะนี้การเรียนรู้รอบด้าน ต้นอ้อสามารถนำประสบการณ์ตั้งแต่เรียนฝึกงานการทำงานนะคะได้มาใช้จนถึงทุกวันนี้ในสายงานที่ทำอะค่ะนอกจากเราจะเป็นการคิดวิเคราะห์วางแผนการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวแล้วอะค่ะยังมีโอกาสที่เราสามารถเป็นพิธีกรหรือเป็นวิทยากรนะคะที่จะส่งทอดถ่ายทอดความรู้ด้านการท่องเที่ยวให้กับคณะศึกษาดูงานที่เดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะซึ่งทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่ทำให้เป็นเราในวันนี้
ความผูกพันกับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ยังไงบ้าง
สวนดุสิตอะค่ะเป็นเหมือน พ่อกับแม่ที่สอนนักศึกษาสอนน้องๆที่เข้ามาอยู่ในรั้วสวนดุสิตแห่งนี้ค่ะอาจารย์ที่นี่สอนเราเหมือนพ่อกับแม่เหมือนพี่กับน้องเหมือนเพื่อนนะคะรวมถึงความผูกพันของเพื่อนเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะสายรหัสเราอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องค่ะไม่ว่าจะไปทางไหนถ้าเรามาจากสถาบันเดียวกันรุ่นพี่ไม่ทิ้งเราแน่นอนค่ะ
ซึ่งเป็นศิษย์เก่าสวนดุสิตอีกท่านหนึ่งที่โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการนั้นภาคภูมิใจนำเสนอให้มาเข้าสู่รายการ SDU Alumni Career Insight เป็น EP แรกนะครับใน EP ต่อไป เราจะพบกับอาชีพไหน เราจะเรียนรู้ตำแหน่งหน้าที่ใด ขอให้ทุกท่านโปรดติดตามสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องอ้อนางสาวเพชรดาพวงทองนักพัฒนาการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ